โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเกม Free Fire ของเราเนี่ยมีกิจกรรมใหม่มาครับผมก็คือบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเกม Free Fire จะมีกิจกรรมใหม่มาเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่ากิจกรรมครบรอบ ห้า ปีของเกม Free Fire นะครับ แล้วก็จะมีรางวัลเยอะแยะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะมีตัวละครใหม่ซึ่งเป็นการ collab กับจัสตินบีเบอร์อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็จะมี skin รถเท่ๆ แล้วก็ ice wall จัสตินบีเบอร์แล้วก็จะมีชุดเฟี้ยวๆแล้วก็จะมีพวกผลึกคริสตัลมาแจกกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าตานี้แล้วก็เสื้อที่เป็นเสื้อของทีม เอ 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 นะครับ ถ้าเกิดว่าพูดชื่อผิดไปเราก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ skin ปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราขอมารีวิวกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยก็แล้วกันเนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือเราอยู่ในหน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับ และตัวกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยครับผมที่เขียนว่าเลขห้านะครับ แล้วก็นี่คือครั้งแรกครับผมที่ผมเห็นว่ามีกิจกรรมอะไรที่มันอยู่นานขนาดนี้ตั้ง สี่สิบ วันเลยนะครับ บอกเลยว่าปกติเนี่ยไม่เคยมีกิจกรรมอะไรอยู่นานขนาดนี้มาตั้งแต่ที่ผมเล่น Free Fire เลยนะครับ โอเค ก็เข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาในกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะมี ตัวของ จัสติน บีเบอร์ เดินอยู่ชิวๆนะครับ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงบ้าง มีอะไรบ้างเยอะแยะ โอเค นี่ก็จะเป็นแสงเฟี้ยวๆแล้วก็มีตัวโลโก้ของ Free Fire เมื่อครบ ห้า ปีนะครับ แล้วก็จะมีเคลลี่มาแนะนำอะไรวะเนี่ย ทุกคนผมขี้เกียจอ่านนะครับ ก็จะเกี่ยวกับพวกครบรอบ ห้า ปีนะครับ โอเค และตอนนี้เขาก็จะมีอะไรวะเนี่ย ผมขอข้ามเลยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าสไตล์เกมเมอร์คนตึงเนี่ยมันต้องแบบไม่อ่านเว้ยทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นว่าผมจะทำการสร้างความเข้าใจกับกิจกรรมให้คนดูเองนะครับ ก็จะมีเจ้าตัว Galaxy อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะให้เราเนี่ยทำการกดเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวลองกดกันก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยทุกคนมันกดไม่ได้ มันต้องกดตรงกลางนะครับ นี่ และพอกดตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นร้านค้าให้เราแลกเปลี่ยนของรางวัลนะครับ เดี๋ยวโทเค็นเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่ามันต้องได้ยังไงนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของรางวัลก็จะมี skin ปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แล้วก็ จะมีกล่องของกิจกรรมครบรอบ ห้า ปีแล้วก็จะมีเจ้าตัวกระเป๋านะครับ แล้วก็จะเป็นตัวละครของ เจ บี ก็คือจัสตินบีเบอร์นะครับ แล้วก็ จะเป็นเจ้าตัวไอวอลประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค และหลังจากนั้นก็จะเป็น ก็จะเป็นร้านค้าประมาณนี้นะครับ จะมีของเยอะแยะนะครับ จะมีสเก็ตบอร์ด hoverboard ด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีเจ้าตัวไม้เบสบอลแล้วก็ยังมีพวกกระทะด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นรางวัลทั่วๆไปนะครับส่วนร้านค้าพิเศษก็จะมีชุดผู้หญิงสวยๆประมาณนี้นะครับบอกเป็นว่าเราคิดเห็นยังไงกันบ้างกับชุดนี้เราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับโอเคแล้วก็ skin รถครับผมแต่ว่าคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเวลาจะแจก skin รถเนี่ยมันต้องเป็นเฉพาะรถบิ๊กฟุตหรอวะทุกคนคือตอนนี้เนี่ย skin บิ๊กฟุตของผมนี่มีเยอะเกินสิบกว่าคันแล้วนะครับคือบอกเลยว่า skin ของบิ๊กฟุตแจกฟรีเยอะมากเลยนะครับโอเคต่อจากนี้ก็จะเป็นพวกตั๋ว อีโว นะครับผมในร้านค้าทั้งร้านทั่วไปแล้วก็ร้านอันนี้ก็จะมีตั๋ว อี โว Diamond Royale เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีแผนที่ด้วยนะครับโอเคทีนี้เรามาเข้าแผนที่กันต่อนี้ก็จะมีการแนะนำมาโอ้โห อลังการจังวะทุกคนก็จะมีการแนะนำเยอะแยะแล้วก็จะมีให้เรา กดเข้าไปที่ชื่อของเพื่อนเรานะครับวันนี้ก็จะเป็นเพื่อนของเราในเกมแล้วก็ แต่ค้างโอเคเพื่อทำการช่วยเหลือจังหวะนี้ก็คือเราช่วยเหลือเขาไปแล้วแล้วก็ยินดีด้วยช่วยให้ระยะห่างของคุณกับเพื่อนลดลงเอาอะไรวะเนี่ยมึงจะให้กูกันโควิดหรือไงวะโอเคเราก็ขอข้ามมันไปกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ ดูดิครับคือตอนนี้เนี่ยมันจะมีชื่อเพื่อนของเราเต็มไปหมดเลยให้เราทำการกดเพื่อช่วยเพื่อนโอเคเราจะรีบช่วยด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นประสบการณ์การเล่นกิจกรรมนี้ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าคนดูก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องดูคลิปนี้กันให้จบเลยนะครับเพราะว่าผมจะมาอธิบายทั้งกิจกรรมสำหรับคนดูเลยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าง่ายๆครับผมนี่ทีนี้ตัวของเราเนี่ยมันจะยังไม่สามารถที่จะกดค้างได้นะครับเพราะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราขอ กดเพิ่มตรงเพื่อนกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเพื่อนถ้าเกิดว่าแบบเราเพิ่มเพื่อนมันน่าจะแบบมันน่าจะได้ของรางวัลนะทุกคนเดี๋ยวขอลองกดกันก่อนนะครับเราจะเอาให้จุดแดงๆนี่หมดไปกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมามันก็มีไม่ค่อยเยอะแหละมั้งเนาะทุกคนนี่ก็จะหมดไปแล้วนะครับโอเค ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเอ้ยยังมีอยู่อ่ะทุกคนเดี๋ยวขอเคลียร์กันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคทีนี้ก็เรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับกับจุดแดงนะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับและตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสุขสันต์วันครบรอบห้าปีแล้วก็จะมีชื่อของผมในเกม character ผมนะครับแล้วก็เฉลิมฉลองพิเศษด้วยกันโอเคแล้วก็จะมีให้เราเขียนเข้าไปได้ด้วยนะครับโอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรจะเขียนหรอกทุกคนเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอานะครับแล้วก็ ทีนี้ก็จะมีรางวัลให้เรารับจากตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีรางวัล login ในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมเดือนแปดก็คือเดือนสิงหานะครับแล้วบอกเลยว่า รางวัลนี้จะเป็นรางวัลใหญ่มากครับผมก็คือบัตรสร้างห้องที่เราจะแบบเราจะได้บัตรตัวนี้มาเป็นระยะเวลาสองชั่วโมงซึ่งบัตรใบเดียวนี้เนี่ยเราจะเอาไปสร้างกี่เกมก็ได้เลยนะครับตามใจเลยซึ่งบอกเลยว่าเป็นบัตรที่เฟี้ยวมากนะครับแต่ว่ามันจะมีขอบเขตของมันก็คือในระยะเวลาสองชั่วโมงนะครับเราก็เอาไปเล่นกับเพื่อนใส่ให้เต็มเลยทุกคนนะครับโอเคก็บอกไปแล้วนะครับและทีนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมในเว็บด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเพียงแค่เราเนี่ยให้เรามาทำการอ่านหรอกครับเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับก็จะมี ประมาณนี้นะครับผมโอเคเราก็ ลักษณะมันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับจะมีให้เราอ่านแล้วก็มีให้เราทำการ เอาสติกเกอร์ตัวละครมาใส่เหรอวะทุกคนเดี๋ยวขอลองลองดูกันก่อนนะครับนี่โอเคเราก็จะกดไอ้นี่มาอยู่ตรงนี้และใครจะอยู่บนรถเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับทีนี้เราก็จะขอใส่ประมาณนี้เลยก็แล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็หลังทำเสร็จเนี่ยก็จะมีของรางวัลให้เรานะครับวันนี้เราก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับและต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับผมที่หมุนอยู่เมื่อกี้นั้นผมกดเข้าไปแล้วมันก็เข้าสู่โลก ที่นี่ครับผมก็จะมีให้เราทำการกดรับรางวัลและตรงนี้ก็จะมีอะไรวะเนี่ยทุกคนมันจะค่อยๆไปทีละรางวัลเหรอวะทุกคนโอเคและที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเอาปืนพวกนี้ไปยิงแล้วมันก็จะได้รางวัลแล้วก็มีแจก skin ซองควงด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่านานๆทีเราจะได้เล่นแต่ skin ซองควงที่มันแบบคือปกติส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีการแจก skin ซองควงสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็พอจะมีแบบแจกซองดีแท็กนานๆทีมีอยู่นะครับแล้วก็จะมีรางวัลการเช็คอินประจำวันก็เช็คไปเลยก็ได้เจ้าตัวโทเค็นนี้มาเหมือนเดิมนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมกับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาของ เจ บี Justin Bieber ของเรานะครับจริงๆเนี่ยมันยังมีอีกเยอะนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกไงทุกคนแล้วก็ถ้าทำในคลิปเดียวมันก็น่าจะยาวไปนะครับแล้วผมกลัวคนดูดูไม่จบไงทุกคนเราก็เลยจะแบบเอาสั้นๆประมาณนี้ตามสไตล์ของคนดูนะครับและเราอ่ะอยากจะให้ผมทำคลิปยาวประมาณไหนครับแบบยี่สิบนาทีแปดนาทีหรือยังไงเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าไว้ที่เหลือเนี่ยส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมจะทำการอธิบายให้ในคลิปอื่นเลยก็แล้วกันเนอกส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับเอาละไปละบ๊ายบาย
We all deserve the truth.